สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามความคืบหน้าโครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีกันบ้าง ล่าสุดโครงการช่วงที่สองจากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ด จะแล้วเสร็จพร้อมเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนอีก สี่ ช่วงคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ มีรายงานข่าวจากสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้า การก่อสร้างโครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีช่วงที่สอง จากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ด เขตสาทร โดยกรุงเทพมหานครมีแนวคิดที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรี รวมถึงพัฒนาพื้นที่โดยรอบเป็นสวนสาธารณะ ที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีสะอาดสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้เป็นต้นแบบการจัดการนำไปสู่การพัฒนาคลองต่างๆ ของกรุงเทพมหานครอย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งโครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีเริ่มต้นจากถนนโสรวงศ์จนถึงแม่น้ำเจ้าพระยา ระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตร เมื่อรวมสองฝั่งจะมีระยะทางรวมทั้งสิ้น เก้า กิโลเมตร โครงการดังกล่าวแบ่งออกเป็น ห้า ช่วง โดยเริ่มก่อสร้างในช่วงที่สองก่อน จากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ด ระยะทาง สองร้อย เมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่า จะเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ในรูปแบบสวนสาธารณะเลียบคลอง สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน เดินวิ่งออกกำลังกาย รวมถึงมีการออกแบบแยกชั้นในการรองรับน้ำ โดยน้ำฝนอยู่บนไหลลงตามคลอง และน้ำทิ้งอยู่ล่างผ่านท่อระบายน้ำใต้คลอง ส่วนอีก สี่ ช่วงคือช่วงที่ หนึ่ง สาม สี่ และ ห้า คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับโครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีทั้ง ห้า ช่วงประกอบด้วย หนึ่ง ช่วงถนนสุรวงศ์ถึงถนนสาทร สอง ช่วงถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ด สาม ช่วงซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ด ถึงถนนจันทร์ สี่ ช่วงถนนจันทร์ถึงถนนรัชดาภิเษก และ ห้า ช่วงถนนรัชดาภิเษกถึงถนนพระรามสาม ครับโครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีจะเป็นมิติใหม่ของการแก้ปัญหาคลองในกรุงเทพมหานคร ซึ่งนอกจากจะแก้ปัญหาการเสื่อมโทรมของคลองแล้ว ยังเป็นการสร้างจุดท่องเที่ยวใหม่ และพื้นที่สีเขียวกลางเมืองอีกด้วย ซึ่งหากโครงการนี้สำเร็จ ก็จะเป็นต้นแบบให้กับคลองอื่นๆต่อไป อีกทั้งจะนำมาซึ่งชื่อเสียงของกรุงเทพมหานคร ที่ได้ชื่อว่าเวนิสตะวันออกกลับมาอีกด้วยครับ หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมทุกคลิปเด็ดครับ